สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานการเงินนะคะ แล้วก็เลขมงคลของชาวราศีมีนลัคนามีน ในเดือนกรกฎาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาถึง สิบสอง เมษายนนะคะ อันนี้หมอมีนอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว อธิษฐานให้ได้ดูทางลัคนาเลยนะคะ ถ้าคุณไปผูกดวงแล้วอยู่ลัคนามีนก็ดูได้นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าไพ่นี้มันเป็นดวงโดยรวม มันไม่ใช่ดวงของคุณโดยตรงนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย หมายถึงถ้าพูดถึงความรัก มารับชมรับฟังนะคะ มาอัปเดตสถานการณ์ มาดูพลังงานคุณก่อนนะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรชาวราศีมีน The Sun นะคะ ว้าว นะคุณกำลังมูฟไปสู่แสงสว่าง The Sun หมอมีนพูดเลยไม่ว่าคุณจะตกในสถานการณ์อะไร ชาวราศีมีนมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว เป็นดาวแห่งธรรมะนะเป็นดาวแห่งสติปัญญา มีครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนดีคนหนึ่งเลยค่ะ หมอบอกเลยถ้าคุณตกในสถานการณ์อึดอัดคับขัน คุณจะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มีสิ่งดีๆคอยช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ แม่หมอว่าคุณกำลังก้าวสู่อีกสิ่งหนึ่งที่ดีกว่าเดิม อันดับแรกคือความสุขความสบายใจ คนรักของคุณแท้จริง ไม่ใช่คนที่ทำให้คุณทุกข์นะคะ มีนขา คนที่ต้องอ่านะคะ คู่บุญของคุณเป็นคู่กัลยาณมิตร เพราะคุณเป็นคนมีบุญวาสนาเนาะ The Sun นะคะ บ่งบอกถึงนะช่วงนี้นะ คุณอาจจะได้ไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะ The Sun การประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ใบแรกของคุณเลย มาดูใบต่อมาคุณเป็นยังไงบ้าง คุณตกสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ ตรงนี้นะ หรือเขาดึงใครเข้ามาในความรักตรงนี้นะคะ ใบขยายต่อมาเนาะนะ หมอว่าคุณจะหลุดจากตรงนี้ อันดับแรกคือความสบายใจก่อน เก้าเหรียญ หมอพูดเลยว่านะคะ การเงินการทองคุณดีนะ สิ่งดีๆกำลังจะมา คนที่ทำให้คุณเสียใจอึดอัดนะคะ มันไม่ใช่ที่ของเรา เก้าเหรียญการรักตัวเอง การอยู่กับตัวเอง หรือแน่นอนแหละ ถ้าบางท่านบอกว่า โอ้หมอทำใจไม่ได้หรอกเพิ่งนะคะ แน่นอนแหละเพิ่งคุณเพิ่งเจ็บมาเหมือนแผลสดๆนะ มันยังไม่หายถูกไหมคะ อันนี้มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณจะรู้สึกว่าคุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะอยู่กับตัวเองได้นะคะ คุณจะเริ่มมั่นใจในตัวเองนะคะ มาดูต่อมานะความรัก หกไม้เท้าเห็นไหมคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาคือการมองไปข้างหน้า การมูฟไปข้างหน้านะคะ การถึงเส้นชัยตัวเอง ไม่มีใครอยากตกสถานการณ์นี้หรอกไนท์ถือถ้วยหมอไม่รู้นะคะว่าใครจะมาง้อคุณหรือคุณจะไปง้อใครใบนี้ หรือคุณยังคงคิดถึงใครอยู่ก็ได้นะ จัตติคุณกำลังได้รับความยุติธรรมนะคะ เวรกรรม ใครทำไม่ดีเขาก็ได้ไม่ดี ส่วนคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆ จัตตินะตรงนี้ความยุติธรรม หรือคุณกำลังมีเรื่องเอกสารมีข้อกฎหมายที่ต้องตกลงอะไรบางอย่างในเรื่องความรักนะคะ หรือคุณกำลังให้ความยุติธรรมกับตัวเองว่าเฮ้ยถึงเวลาหรือเปล่าที่รักเราวนๆเวียนๆบางท่านนะคะ ให้อภัยแล้วให้อภัยอีกกับใครบางคน แต่อย่าลืมนะคะ การให้ มันก็มี limit คนที่ได้รับนะคะ คุณก็ต้องเข้าใจว่าถ้าคุณรักใครสักคน ครั้งแรกคือผิดพลาด ครั้งที่สองต่อมาคือ ซ้ำซาก นะ ครั้งที่สามก็คือนิสัยลึกๆนั่นแหละค่ะทีนี้เนาะ มาดูต่อมา The Tower นะคะ คุณไปจับได้ไปโป๊แตกอะไรมา พังมากเลยความรู้สึก เรื่องสามเศร้าก็ได้นะคะ เขาทำอะไรลับหลังเรา เราโป๊แตกนะคะ ตรงนี้นะ เด็กถือดาบนะคะ ความรักช่วงนี้เนาะ คุณกำลังพยายามที่จะตัดไป บางคนเป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจด้วยนะ มีไหมคะที่แบบ เขาผิดแหละ แต่เขาไม่เคยยอมรับผิด ดื้อ ไม่ว่าอายุแค่ไหนก็ตาม นะคะ ไม่เคยยอมรับผิด นะ บางคนเป็นเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจ หรือบางอย่างที่เขาจับ เราจับได้โป๊แตก แต่เขาไม่เคยยอมรับอ่ะ ฉันถูกเสมอ นะ ฉันตัดได้นะ เออ แน่นอนละค่ะ ตรงนี้ มาดูนะ เห็นไหมคะ ไพ่พระอยู่ตรงนี้ คุณกำลังก้าวสู่สิ่งที่ไม่โอเค คุณกำลังก้าวผ่านความมืดมน คุณยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะ คุณจะมีความสุขบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น อย่างน้อย ชาวราศีมีนเริ่มทำใจได้ เริ่มใช้ธรรมะ ในการดูแลเยียวยาตัวเองนะคะ คนเราศีลไม่เสมอกันอยู่ไม่ได้ ตอนนี้หมอรู้ว่าคุณกำลังเสียใจ คุณกำลังฮีลใจตัวเอง คุณกำลังให้ความยุติธรรมกำลังทำงาน นะ ใครไม่ดีก็ต้องปล่อยเขาไป เพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณจะยื้อจะรั้งไว้ มันเป็นเรื่องของคุณถูกไหม อันนี้แม่หมออ่านตามไพ่หมอ นะ คุณกำลังรู้สึกว่ารักษาตัวเองดูแลตัวเองกำลังมูฟไปข้างหน้า นะคะ ตรงนี้ ตัวเรานะคะ ตรงนี้นะ แต่แน่นอนแหละ ไม่ได้แปลว่าเรากำลังเยียวยา นะ แต่ใจเราก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงบ้าง มันก็เป็นธรรมดา ตรงนี้บางท่านให้โอกาสแล้วให้โอกาสอีก คุณอาจจะอยากอยากตัดไปนะคะ ตรงนี้ ช่วงนี้จะชอบไหว้พระสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม พลังงานของคุณตอนนี้นะคะ อะไรเรื่องเลวร้ายมันจะผ่านไป นับจากนี้คุณจะรักตัวเองนะคะ มองไปถึงวันข้างหน้าของเรา โดยซันเป็นไพ่ใบแรกคุณเป็นไพ่ที่ที่ดีนะคะ ได้ดีอีกแบบนึง แต่ไพ่พระขึ้นมาคือธรรมะ เยียวยาตัวเอง ไพ่ตรงนี้นะ มาดูพลังงานฝั่งเขากันบ้าง คนที่มีประเด็นกับคุณนะ ชาวราศีมีน คนที่มีประเด็นกับคุณ เขาเป็นยังไงบ้าง อันนี้หมอหมอดูคนที่มีประเด็นนะคะ อ่า เขาเป็นยังไงบ้างพลังงานฝั่งเขา The Chariot นะคะ อ่า หมอลืมบอกธาตุตะกี้มีคนเกิดวันอาทิตย์ นะคะ มีธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะตะกี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็จติกชาวตุลลัคนาตุลธาตุไฟเมษสิงหนู อันนี้กรกฎลัคนากรกฎตัวเขาตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องความขัดแย้ง หรือช่วงนี้นะคะ เขากำลังเดินทางหรือมีปัญหาความขัดแย้งนะสปริงสองตัวนี้นะ มาดูกัน เก้าเหรียญเหมือนคุณเลย คนคนนี้เขาคิดว่าเขาก็มีดีนะ มีเงินมีทองมีหน้าที่การงานการเงินที่โอเค ฉันอยู่กับตัวเองได้ หมอคำว่าอยู่กับตัวเองได้ไม่ได้แปลว่าเขาจะอยู่โสดนะคะ หมายถึงกับเรา เขาก็คิดว่าเออเขาก็แน่ ฉันก็อยู่ได้ ฉันมีเงินมีทอง ฉันมีคนเข้าหาล้อมล้อรอบล้อม นะกำลังกำลังอยู่กับตัวเอง เห็นไหมจัดเมนหมอพูดไปแล้ว ฝั่งคุณจักติกฝั่งเขากำลังรับวิบากกรรม กรรมนะคะ ทุกคนทุกท่านกรรมคือการกระทำนะ แม่หมอบอกนิดนึงบางคนเนี่ยต้องไปแก้กรรมทำพิธีเสียเงินเสียทรัพย์ อย่าลืมนะคะ กรรมแก้ไม่ได้ พระพุทธองค์ ท่านบอกกรรมก็ต้องได้รับ ไม่ว่าดีหรือไม่ดีเพียงแต่ย้อนสอนหาเราเมื่อไหร่ เขามีกลไกของเขา อ้าวแล้วทำยังไงล่ะหมอหนึ่งนะคะ ถ้าเราถ้าเรารู้ว่าเราทำอะไรผิดที่ไม่ดีต่อผิดทั้งศีลธรรมและกฎหมาย เราก็ต้อง ทำแบบสัมมาอาชีพถูกไหมคะ สมมติเรานอกใจอย่างเงี้ย เขาต้องรู้แล้วล่ะว่าผิดศีลข้อกามีเขาต้องหยุด แล้วเขาก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองคือทานศีลภาวนา ตรงนี้นะคะ มันถึงจะมองไปข้างหน้าได้นะการแก้กรรมคือเราต้องดูพฤติกรรมของตัวเอง ส่วนเขาทำไม่ดีมันก็จะได้ไม่ดีเห็นไหมคะ เขากำลังถูกพิพากษา นะคะ อ้าว นะตอนนี้แม่หมอบอกเลยว่า คนคนนี้ถ้าสมมติเขามีสองช้อยมีคุณกับอีกคนนึงเขาจะหมุนคุณกับคนนี้ไปไม่ได้ดีเขาก็หมุนกลับมาไปไปกลับกลับอยู่ระหว่างคุณ เพราะเขาคิดว่าอะไรเพราะคุณพึ่งพาอาศัยได้ นั่นแหละค่ะประเด็น มีความรักที่บางคนอยู่ไกลกันเดินออกมาจากความสัมพันธ์มันรู้สึกไม่เติมเต็มก็ได้นะ ตรงนี้ เก้าดาบหมอมินว่าเขาเครียดนะฝั่งเขาเครียดคิดเยอะคิดมากหนึ่งเงินมีปัญหาสองเป็นความรักที่รู้สึกว่าเออมีคนที่เดินจากมาอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เขาก็พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขไหนจะเรื่องขัดแย้งกันอีกนะความไม่ลงไม่ลงรอยกันชอบเอาชนะนะคะตอนนี้เขาไม่ชนะแล้วนะเถียงกับคนที่รักนี่ไม่ชนะ แปดไม้เท้าคือการสื่อสารมาฝั่งเขา หมอว่าเขาอยากจะคุยกับคุณ เขาก็ไม่มีความสบายใจและมีความกังวลเรื่องอะไรหมอว่าคุณกับเขาอาจจะถูกปิดกั้นกันไปหรือบล็อก นะแต่ที่รู้คือเขาส่องคุณ ถ้าใครมาถามหมอหมอเพิ่งพูดว่าส่องทำไมถึงพูดว่าพูดว่าบล็อกทำไมส่องได้นะคะโอ้ยส่องได้ทุกหลายวิธี <laughs> นะคะ เขาค่อนข้างหยิ่งเหมือนกันนะคะอีโก้หนักเหมือนกันนะ แต่ในใจลึกๆเขาก็เครียดมีความกดดันมีความอึดอัดอาจจะเป็นเรื่องเงินทองหรือบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นะสิบดาบ แม่หมอว่าถ้าเขาไปดีลกับใครเขาไปไม่ได้ดีนะคุณเห็นไพ่ไหมสิบดาบเจ็บปวดและเสียใจเพราะวิบากกรรมเครียดมากเลยตอนนี้อาจจะไม่สบายได้ด้วย นะคะแต่ นะคะจะขอโทษไหมหรือจะจะอะไรไหมหมอว่าน่าจะยากนิดนึงเพราะว่าเขาลักษณะมีอีโก้ในตัว นะ ถ้าไปเขาคุยกับใครหมอพูดเลยว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนคนในสายงาน หรือคนที่รู้จักกันในออนไลน์ แต่เขาจะโดนหลอกนะคะทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเลือกเขาคิดว่ามันมีความสุข นะให้เวลาทำงานนะคะ เขาไม่มีความสุขเขาจะเริ่มเบื่อหน่าย เขาจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะว่าวิบากกรรมมันทำงานเห็นไหม โดนหลอกโดนโกงไม่ว่าจะเรื่องเงินหรือความรัก มาดูความคิดที่เขามีต่อคุณนะคะทีนี้นะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนก็เยอะมากๆนะทุกคน ดูเป็นไกด์ไลน์เป็นแง่คิดแล้วกัน นะ ใช่ก็ดูเป็นแนวทาง ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปละมันไม่ใช่ดวงคุณนะคะตรงนี้ นะการคอมเมนต์ด่าผู้อื่นนะมันไม่ใช่เรื่องดีนะคะ คุณจะติดกรรมนะหมอก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะ หมอไม่ได้ทำอะไรให้คุณนะ <laughs> หมอพูดเลย อ่ะมาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณคนมีประเด็น The Hermit อันนี้ชาวกันลัคนากันเนาะตรงนี้ หมอว่าการนิ่งๆเขาคิดว่าคุณเริ่มนิ่งแล้วนะคุณเริ่มเงียบ พอคุณเริ่มนิ่งเริ่มเงียบเขาก็เริ่มทบทวนอะไรหลายอย่างทบทวนแบบคนมีสตินะบางอย่างทำให้ให้ลุ่มหลง การทบทวนแบบมีสติคือ Hermit เห็นไหมคะคิดว่าอะไรดีไม่ดีผิดถูกคิดแบบนั้นเนี่ยแต่จะขอโทษไหมอันนี้ นะคะอันนี้มันแล้วแต่ลักษณะตัวตนของเขาแต่คิดนะคิดเนี่ยเริ่มคิดละ คุณนิ่งเนาะ ส่วนเขาก็นิ่งแบบนึงแต่เขาคิดทบทวนเลยเฮ้ยมีคิดคิดเรื่องเก่า มาดูต่อนะคะอ่าใบนี้อยากออกมา เขาบอกเขาทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจมากนะแทงคุณข้างหลังหรือทำให้เจ็บปวดอะคุณคิดดูแล้วกัน ที่ผ่านมาเขาอาจจะทั้งดื้อทั้งทำให้คุณผิดหวัง หรืออาจจะเป็นเรื่องขัดแย้งกันหรือเขาทำตัวเหมือนเด็กนิสัยก็ได้นะชอบเอาชนะตอนนี้เริ่มสองคนละ เก้าถ้วย คนคนนี้ก็ค่อนข้างเย่อหยิ่งนะอีโก้หนัก คนคนนี้เติมไม่เต็มนะทุกคนทุกท่านคุณจะให้คนเจ้าชู้ไปหยุดอยู่นิ่งๆเหมือนบอกให้ลิงอยู่กับที่นะมันยาก ถึงคุณจะอะไรลิงเขาก็ไม่อยู่กับที่อะเนาะ <laughs> กระโดดไปโดดมาเหมือนคนเจ้าชู้อะนะคะ เขา คือเขานึกถึงนะ แต่ว่าค่อนข้างอีโก้หนักคนนี้นะเขาเติมไม่เต็มหรือเขาคิดว่าเจ้าชู้ ที่ผ่านมาเป็นเรื่องภาระที่ต้องแบกอะไรไหมหรือเราเป็นครอบครัวเป็นสถานะแฟนมันหนักมันเหนื่อยเขาอาจจะคิดว่าคุณก็ได้ที่หนักเหนื่อยกับเขามานานละ คุณก็เลยเดินจากไปเออใช่นะคะถูกแล้ว <laughs> นะคะแล้วบางคนน่ะทนได้นะแต่มันก็มี limit นะคะไม่มีใครทนคุณทุกทุกครั้งได้หรอก ถ้าคุณเจ้าชู้ วนไปเวียนกลับมานะคะ คุณถือไม้เท้า นะใจลึกๆเขานึกถึงคุณนะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถทำงานเยอะทำงานมากได้หลากหลาย ใน Chariot เขานึกถึงการเดินทาง นะเดินทางมาเจอคุณ หรือนึกถึงคุณเดินทางก็ได้นะ หรือความรักมันอยู่ไกลกันด้วยหรือเปล่า ที่จริงคุณเป็น The Empress ในใจเขานะ แต่อย่าลืมนะคะที่หมอบอกว่า บางทีอ่ะคุณก็เป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด แต่ตัวเขาเองมันหยุดไม่ได้ เจ้าชู้ก็เจ้าชู้ แต่แล้วที่สุดก็กลับมาตายรัง คิดเอาแบบเนี้ยไม่มีใครอยากเป็น ขอโทษนะคะ ไม่มีใครอยากเป็นของตายให้ใคร ทุกคนย่อมรู้ดี เขารู้ว่าคุณดีที่สุด คุณดูแลดี เอาใจใส่ดีนะคะ ถ้าท่านใดเป็นครอบครัวแล้วเป็นแม่ของลูก หรือคุณดูแลเขา ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ วางตัวดีทุกสิ่งทุกอย่าง คุณ คุณเป็นแบบแผนที่ดีที่สุด แต่ตัวเขามากกว่าที่เขาเริ่มว่าเขาผิด นะ แต่เขาก็แบบ นะเจ้าชู้ ตอนนี้เหมือนการอิสระกว่ากัน นะหมอบอกเลยว่าชาวราศีมีนจะปล่อยเขาไป ให้เขาไปตามทางของเขา <laughs> ไม่รู้หมอจะพูดอย่างหมอพูดตามไพ่เนอะ ถ้าคุณอยากยื้อรั้งไว้ อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะนะ มันเป็นดวงโดยรวม ไพ่พลังงานออกมา หมออ่านตามไพ่เลยเปิดสดๆให้คุณเห็น เขาต้องการให้คุณปล่อยเขาไปอิสระ หมอว่าคุณจะปล่อยคนนี้ไป ทั้งที่เขาคิดว่าเขาคุณดีที่สุดนะคะ เห็นไหม เพชรเม็ดงามอยู่กับตัว แทนที่จะรั้ง แทนที่จะรักษาคุณไว้ กลับกลายเป็นว่าเขาต้องการอีกแบบนึง รักนะรักนะ คุณเป็นคนดีที่สุดเขารู้ แต่ฉันต้องการเป็นอิสระ ก็ต้องปล่อยเขาไปตามทางที่เขาคิดว่าเขาต้องการอะไร เมื่อเขาไปแล้วค่ะ ปล่อยเสือเข้าป่านะอย่างนี้เนาะ หมอพูดเลยว่าเขาอาจจะวิ่งอยู่ในทุ่งของเขาทุ่งหญ้าของเขา แต่อย่าลืมนะตรงนี้ หมอก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาต้องการอิสระ บางทีเราก็ปล่อยเขาไปเพื่อไปหาค้นหาตัวตนของเขา วันหนึ่งล่ะค่ะเขาจะเสียใจ นะ เขาบอกว่าวันหนึ่งถ้าคุณเราคือใช่แล้วต้องได้วนกลับมานะ อันนี้คนเกิดวันพฤหัส มีธาตุไฟ เมษสิงหนูธาตุลมตุลกุมเมถุน คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันศุกร์ ที่ผ่านมาคนเกิดวันอาทิตย์ได้ด้วย นะคะ หมออ่านธาตุให้หมดแล้วนะ เห็นไหม เขาชมว่าคุณดีที่สุดแล้ว นะ ตรงนี้แต่ก็ต้องปล่อยไปตามทางของใครของมัน ที่ควรจะเป็น เก็บไว้แต่ความทรงจำ ขนาดเขาคิดว่าคุณดีที่สุดนะ ทุกคนมาดูนะ เขายังปล่อยคนดีไปเลย นะ เพชรเม็ดงาม ดูดิ อันนี้ความคิดที่หมออ่านได้หมายถึงในในไพ่ของหมอนะ นะ ความ คือต่างคนต่างเป็นอิสระนะ ต่างคนต่างมูฟไป นะ อ่ะ มาดู action กันบ้าง ความสัมพันธ์แนวโน้มควรจะเป็นยังไง ไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมีลงคลิปเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปรอเดือนกรกฎานะ มาดู action Hangman นะใบแรกเลย บางคนยังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆนะ ไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกอะไรได้หลายอย่าง ถ้าใครไปดูตำนานเทพ นะหมอชอบไพ่ยิปซีหมอมากเลยนะ หมอชอบตั้งแต่เด็กนะคะ ถ้าท่านใดชอบพรแสวง มันไม่ใช่พรสวรรค์อย่างเดียวนะคะ มันต้องคู่กับพรแสวงด้วยถูกไหม นะคะใบนี้หมายถึงนะคะ เขาจับคนมาบูชายัญหมอไม่ได้พูดเรื่องลึกลับนะความหมายไพ่คือ ตัวเราต้องเป็น เราเสียสละ มันเหมือนเรามีกรรมกับคนนี้เลยแต่เราจะหลุดแล้วนะ นะเห็นไหมพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ความมีสติปัญญาเราคิดได้แหละว่าเขาไม่โอเคแต่บางคนก็ยังยังคิดถึงมันเป็นธรรมดาของห่วงที่ติดตรงนี้ มันเป็นสภาวะนิ่งก็ได้คุณเริ่มนิ่งแล้วคุณเสียสละมาเยอะแล้วถึงเวลาคุณต้องปลดปล่อยแล้วนะคะทุกคน เนี่ยคุณพร้อมที่จะตัด เพราะอะไรไม่ได้แปลว่าอุ้ยคุณตัดตัดตัดไม่ใช่นะคะเนี่ยมือที่ผายออกไปหมอเชื่อเลยว่าคุณน่าจะให้โอกาสคนนี้แล้วมือที่ถือเนี่ยมันหมายถึงว่าเราจะตัดแล้วเราเหนื่อยเราเจ็บมาเยอะเขาก็ย่อมรู้ดี นะคะ นะหมอว่าคุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานที่คุณควรทำมากกว่าแล้วพอแล้วกับความรักครั้งนี้ นะ คุณเคยเป็นครอบครัวหรือคุณเคยคิดที่จะเป็นครอบครัวกับคนนี้ถ้าท่านใดเป็นครอบครัวแล้วก็มีลูกมีเต้าด้วยกัน นะคะคุณพร้อมที่จะตัดเพราะว่าเหมือนเขาปล่อยเขาเป็นอิสระค่ะ ตรงเนี้ย นะคนที่เขารักแต่ตัวเองก็ต้องปล่อยเขาไปตอนนี้คุณต้องรักตัวเองแล้ว นะแทมเมอแรนบางคนไปไปกลับกลับกับคนนี้มาหลายเที่ยวหรือบางคนอยู่เฉพาะว่าต้องอยู่ นะแต่ไม่ได้มีสถานะเป็นแฟนเหมือนอยู่เป็นครอบครัวด้วยกันหรือเขาไปไปมามานะตรงนี้แต่หมอว่าความรักบางท่านแตกต่างกันบางคนอายุหน้าตาทางสังคมความห่างไกลหรือทัศนคติ นะ มาดูนะคะ คนคนนี้วนๆไปไปกลับๆกับคุณนะบางคนอายุน้อย นะ สองถ้วย The Judgment นะสามถ้วย เอ่อ The Fool เห็นไหม นะคะใบสุดท้ายคืออย่างนี้ค่ะสถานะนี้มันอาจจะตรงกับบางท่านนะคะ ไพ่เนี้ยเหมือนเขาต้องการคุณอยู่เพราะคุณดีที่สุดละดีทั้งช่วยเหลือเกื้อกูล support คุณเป็นแบบอย่างที่ดีเขารู้แก่ใจแต่เขาจะวนไปวนมาระหว่างคุณกับมือที่สาม นะคะวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้แต่สิ่งที่หมอเห็นคือคุณจะปล่อยเขาเป็นอิสระหรือคุณจะหลุดจากห่วงวิบากตรงนี้ นะหลุดจากตรงนี้ละพอละฉันทุกข์มานานฉันเสียสละมานานเพื่อครอบครัวฉันจะปล่อยเขาไปคุณบอกเนี้ยนะคะคุณจะเป็นอิสระจากตรงนี้ แต่ถามว่าเป็นยังไงถ้าคุณไม่ปล่อยคุณจะวนเวียนบางท่านนะคะหมออ่านตามไพ่หมอที่ขึ้นคุณจะวนเวียนลักษณะสามเศร้าที่เขาไปไปกลับกลับหรือเขาจบกับคนเนี้ยเขามาคบคุณแล้วสักพักเหมือนเขาวนเวียนกับบางคนที่เหมือนเหมือน ความรักมันเป็นสามเศร้านะคะทุกคนทุกท่าน เนี่ยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาแต่เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงถ้าคุณบอกว่าถ้าเขาเปลี่ยนอยู่กับครอบครัวรักเราคนเดียวคุณจะรับไว้แต่ถ้ามันไม่ใช่หมอว่าคุณจะตัดไปแล้วคุณพร้อมที่จะปล่อยเขาไป เพราะว่าหมอเห็นลักษณะเขาวนเวียนมาหลายรอบแล้วนะคะเห็นไหมสามถ้วยเจอ Temperance พวกเนี้ย นะตรงนี้หมอว่าคุณพอแล้ว นะคะ ทีนี้หมอดูคนโสดนะคะ ทีนี้นะ พลังงานคนโสด ถ้าคุณบอกว่าหมอเรามีคนคุยอยู่นะ แต่มันยังไม่ชัดเจนเพิ่งคุย อ่ะก็ถือว่าโสดนะคะ ในหมวดของหมอ เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน เรายังไม่ได้ตกลงจะคบกัน หมอดูพลังงานคนโสดนะคะแทนนั้น คนโสดสถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไง ดวงคนโสดนี่มีเสน่ห์มากๆเลย The Lover นะมีเสน่ห์ นะมีคนอายุน้อยเข้ามานะคะ มาพูดมาคุยมาจีบมาแอล แล้วก็วัยกลางคนด้วยนะคะ แน่นอนเราเห็นไหมมีตีมาสองคนเลย นะคะ นะ คุยก็บางบางครั้งหายไป บางครั้งวนกลับมา คุยคุยไปไปมามานะคะหายหายนะบางคนเจอคนใกล้ตัว เช่นคุณทำงานคุณค้าคุณขาย เขาอาจจะเป็นลูกค้านะมาคุยมาติดต่อประสานงานแล้วก็ได้พบกันอันนี้นะคนใกล้ตัว นะ ตรงนี้ มีคนอายุน้อยนะคะ แรกๆหมอพูดเลยว่าจะเหมือนเหมือนดีแต่นานๆไปมันเริ่มไม่โอเค หมอว่าถ้าใครไม่โอเคคุณจะตัดไป นะช่วงนี้คุณก็คุยแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไปรักใครมากมาย เห็นไหมคะถ้าคนคุยสถานะสักพักไม่ชัดเจนคุณจะปล่อยไปนะคะ ตรงนี้นะ นะ ช่วงนี้ราศีมีนเหมือนถ้าคุณคุณโสดอยู่เออราศีมีนอาจจะมีคนเดิมๆที่วนกลับมาอย่างที่หมอบอกนะคะ กลับมาแต่แถมสามเศร้าเข้ามาด้วย นะกลับมาคุยกับคุณแต่มือแต่คนที่เขาเขาคุยอยู่ก็ยังมีแต่คุณไม่เอานะคะหมอบอกเลยว่าคุณจะตัดไปคุณจะไล่ไปละพอละ นะคะถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่เอา คนโสดมีคนมาจีบเยอะแยะมากมายนะคะรวมทั้งคนเดิมด้วยแต่มันไม่ชัดเจนคุณไม่เอานะคะตรงนี้ค่ะคนโสดนะ ช่วงนี้นะคะราศีมีน ถ้าคุยออนไลน์ ดูให้ดีนะคะออนไลน์ อาจจะมีสแกมเมอร์ระวังให้ดี อ่ะทีนี้หมอมีนมาดูการเงินการงานนะคะราศีมีนช่วงนี้เป็นอย่างไร การเงินการงาน นะคะ รายจ่ายเนาะช่วงนี้นะคะ รายจ่ายที่จะต้องจ่ายบ้างนะคะทุกคนก็มีนะคะจ่ายทุกคนมีหมดแล้วค่ะบางคนกังวลกับรายได้หรือรายจ่ายที่มันมันมันมีรายจ่ายเข้ามากังวลนะคะคิดมาก คุณเป็นคนเก่งนะทำงานเก่งมีความสามารถละทุกคนก็มีนะคะค่าบ้านค่ารถ ค่าอะไรจิปาถะเลยนะที่มันพันธนาการคุณไว้นั่นแหละค่ะ นะคะแต่อย่าลืมนะ The Sun เข้ามาแสงสว่างมาแล้วการประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันมันไม่ได้แย่อย่างเดียวนะมันมีสิ่งเรื่องราวดีๆกับคุณด้วยคุณจะผ่านไปได้ นะคะตรงนี้ นะจะติกนะคะตรงนี้ นะความยุติธรรม ตรงนี้นะคะ balance บางสิ่งบางอย่าง นะคะ บางท่านมองมองถึงงานประจำบางคนมองถึงงานเสริมงานงานออนไลน์แต่สองไม้เท้าแปลว่างานคุณไม่ได้มีอย่างเดียวแน่นอนน่าจะมีมากกว่าหนึ่งอย่าง The Fool นะคะตรงนี้แต่ถ้าท่านใดว่างงานมีโอกาสนะคะที่จะได้งานนะ ตรงนี้ระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ระวังความใจร้อนนะคะ The Tower ระวังนะคะช่วงนี้นะอารมณ์ถ้าคุณบอกว่าหมอเราไม่ได้เป็นนะเราเย็นแล้วระวังคนที่อารมณ์ร้อนใส่เราทำยังไงได้ต้องนิ่งให้มากที่สุดนะคะตรงนี้ช่วงนี้อาจจะได้พักผ่อนเดินทางหรือท่องเที่ยวอะไรบางอย่าง นะคุณก็ยังมีเพื่อนที่ดีมีกัลยาณมิตรการค้าการขายยังโอเคอยู่นะคะสามเหรียญมีคนเข้าคนออกมาซื้อกับเราอยู่นะคะตรงนี้นะไม่ต้องกังวลไป นะบางคนมีภาวะหนี้สินแน่นอนละคุณจะผ่านไปได้หมอพูดไปแล้วเห็นไหมคะเนี่ยใบนี้หกเหรียญยังผ่านไปได้ นะคะ บางอย่างเราก็เศร้าเสียใจเพราะเรื่องอดีตที่ผ่านมา หมอว่ามันแก้ไขอดีตไม่ได้งั้นก็มองอนาคตข้างหน้า อนาคตยังมาไม่ถึงอย่าเพิ่งกังวลอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไป ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดและพรุ่งนี้มันก็ดีตามมานะคะทุกคนทุกท่านแต่ที่พูดเนี่ยไม่ได้แปลว่าให้คุณไม่วางแผนนะทุกคนวางแผน แต่ถ้ากังวลไปเราจะเครียดและอดีตที่ผ่านมาก็จบไปแล้วมันรื้อฟื้นแก้ไขไม่ได้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วอนาคตจะดีตาม นะคะเห็นไหมคุณยังมีคนรักคนเมตตาคนไม่ดีก็ต้องปล่อยเขาไปเห็นไหมคะความมั่นคงคุณยังตามมาอีกอนาคตข้างหน้าเห็นไหมเนี่ยความมั่นคงยังตามมา อุปสรรคปัญหาไม่มีไว้ให้แก้ไข มันเป็นบททดสอบทำให้เราเข้มแข็งขึ้น นะงานเยอะงานมากเราแบกภาระเยอะ คนบางคนที่เป็นเรื่องวุ่นวายกับเราก็ตัดมันไปซะนะทุกคนทุกท่านที่ไม่เกี่ยวกับชีวิตเรา เช่นให้คนยืมเงินระวังนะคะไม่ได้คืน นะ ความใจดีของเรานะทำให้คนบางคนเอาเปรียบ นะตรงนี้เราต้องเข้มแข็งให้ก็ส่วน คือคิดพิจารณาเอานะคะมันสมควรที่จะให้ก็ให้ไม่สมควรก็ต้องปล่อยไป นะภาระผู้อื่นอย่าแบกขนาดเรายังหนักเหนื่อยแล้ว นะตรงนี้ นะเก้าไม้เท้า นะแปดไม้เท้างานจะเข้าเยอะได้พูดได้คุยได้ติดต่อนะคะเนี่ยเห็นไหมเก้าเหรียญคุณยังมีสิ่งดีๆเข้ามามีเงินก้อนเข้ามาที่จะได้เงินก้อนอะไรบางอย่าง ตรงนี้นะคะเห็นไหมหมอบอกแล้วนะคะ มาทีนี้หมอขอดูเลขมงคลราศีมีนบ้าง เลขมงคล สีถ้วยนะคะ อ่ะไพ่พระ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะงานจะดีประสบความสำเร็จคุณจะได้งานใหม่โอกาสดีๆเข้ามาสิ่งแย่ๆจะผ่านพ้นไปด้วยบุญกุศลเกื้อหนุนคุณได้ด้วยการกระทำ ที่แม่หมอเห็นมีสองมีหก มีสองมีเก้า มีศูนย์นะคะตรงนี้นะ หาแม่หมอแนะนำสุดท้าย นะแนะนำสุดท้าย เห็นไหมคุณจะเข้มแข็ง คุณเป็นสตาร์นะคะ คุณเข้มแข็ง คุณดูแลตัวเองได้ นะ เนี่ยคุณจะเกิดมหาสติมหาปัญญา เห็นไหมคะ แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ เห็นไหม The Sun เนี่ยที่หมอเปิดได้บ่อยมาก โอกาสใหม่ โอกาสการเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ อุปสรรคผ่านพ้นมีสิ่งดีๆเข้ามานะ สิ่งดีๆคือหนึ่งความสบายใจของเรา สองโอกาส ไม่ว่าการประสบความสำเร็จหรือเรื่องเงินเรื่องงานก็ตาม ส่วนความรักหมอว่าคุณช่วงนี้อยากจะพัก ถ้าใครเข้ามาคุยคุณก็มีเสน่ห์คุย แต่ถ้ามันมีความไม่ชัดเจนคุณจะตัดไปนะ แต่ถ้าเรื่องคนมีประเด็นหมอพูดเลยว่าถ้าไปไปกลับๆไม่ชัดเจน คุณจะก้าวผ่านตรงนี้แล้วคุณจะมองอนาคตความสุขให้กับตัวเอง เห็นไหมคะ ปัญหามันกองอยู่ตรงนี้ หมอว่ามันจะจบไป ทีนี้คุณจะมีความสุขกับตัวเอง ขอบคุณมากมาย ราศีมีนลัคนามีน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมีนทำคลิป ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมีน ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดทักมาถามแต่ค่าครูหมอขออนุญาตเลื่อนผ่านนะคะ ตรงนี้นะ ดูดวงส่วนตัวคุณต้องพร้อมรอคิวได้นะ ไม่ได้คิวยาวนะคะ คุณทักมาวันนี้หมออาจจะให้มันจะเป็นคิวพรุ่งนี้กับมะรืน แปลว่ารอ หนึ่งถึงสอง วัน อย่างที่หมอพิมพ์บอกข้างล่างนั่นแหละค่ะ ถ้าท่านใดรอไม่ได้นะคะ ก็แปลว่าคุณไม่ต้องทักมานะ เพราะว่ารอหมอไม่มีคิวด่วนนะคะ ตรงนี้หมอว่าครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็คงเหมือนหมอแหละนะคะ เพราะว่าหมอก็ทำอะไรหลายอย่าง ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ